สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ข่อยสิพาไปเลาะป่าอีกคือเก่านั่นล่ะพี่น้องจ้า ได้ถ่ายอัน ดอกแอปเปิลนี่พี่น้อง งามๆนี่ ดอกแอปเปิลมันสิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องดอกแอปเปิล ออกดอกแล้วงามคักงามแน่เนาะ ดอกแอปเปิลออกดอกแล้วแล้วก็เป็นหมาก ไปเลาะป่าพี่น้อง ไปเลาะป่าหาเก็บผักผักยังกินได้ก็เก็บเบิด หาเลาะ ออกเบิ่งผักเก็บผักเก็บผักพี่น้องจ้า ถ่ายออกแอปเปิลซุเบิ่งงามคักงามแน่เนาะ ไปพี่น้อง ไปเลาะนำกันจ้า บอนหวานฝรั่งออกยาวแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ มาถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ ถ่ายสู่เบิ่งบอนหวาน นี่คือบอนหวานฝรั่งนะคะนี่ดอกเพิ่นนี่เด้ นี่ ดอกเพิ่น ถ้ากันรอยาวๆนี่ท่วมหัวบ่ได้นี่พี่น้องจ้าอันนี้แต่ว่าข่อยสิมาตัดเอาจักหน่อยจ้ะ ตัดเอาไปแกงจักหน่อยข่อยสิฟ้าวตัดก่อนฝนสิตกพี่น้องจ้า บ่ท่าเพิ่นยาวดอกคันแม่นท่าเพิ่นยาวนี่อีกโดนอยู่นี่คันยาวท่วมหัวพุ่นเดะนี่พี่น้อง แต่บอนหวานฝรั่งจ้ะนี่ ไปเลาะสายหัวนี่แม่นเบิดนี่ ป่าถ่ายป่ารอบๆสู่เบิ่งพี่น้อง สายห้วยฝั่งทางนี้ก็เป็นทั้งบ้านคนพี่น้องจ้า ถ่ายสู่เบิ่งจ้ะรอบๆ หาพี่น้องมาตัดมานี่ ตัดบอมดานนำกันพี่น้องบอนหวานฝรั่ง ตัดไปแกง ได้กินปีละเที่ยเท่านั้นล่ะพี่น้อง <laughs> จังนั้นคนก็ยาวท่วมหัวลำแก่ๆมันก็ตัดได้คือกันแต่ว่าข่อยบ่ท่าข่อยอยากเดี๋ยวนี้นะ สิตัดเลยเพิ่น แล้วเบิ่งใบเพิ่นนะพุ่นใบเพิ่นใหญ่คันเวลาเพิ่นยาวยาวท่วมหัวพุ่นนี่พี่น้องนี่ ตัดเอา <laughs> กางร่มได้เลยพี่น้องพุ่นน่ะปานใบอิหยัง ตัดก่อนฝนสิตกแล้วพี่น้องจ้า กินเพิ่นสิคล้ายๆออกอันคือใบสะพูนี่พี่น้อง ไปกินผักนางเลิศนี่เนาะ สำหรับข้อยเดะนี่ดอกเพิ่นนี่ กระดอกเพิ่น ยังกินผักนางเลิศหรือผักอีหยังนี่นะ แต่ว่าเวลาไปแกงน่ะแซ่บพี่น้องจ้ะ ไปเฮาก็ไปลอกกาบเพิ่นออกนี่ ลอกกาบเพิ่นออกจัง พูนี่แหละพี่น้องลอกกาบเพิ่นออกแล้วเราก็ไปแกง ใส่คือจั่งแกงบอนบ้านเรานั่นล่ะพี่น้องแต่ถ้าบ่คือกันกินเพิ่นคนละกินเนาะ มันยังบ่ยาว มันมีชื่อภาษาเยอรมันอยู่ดอกพี่น้อง ข้อยตัดกินทุกปีเด้อพี่น้องจ้านี่นะ มาตัดทุกปีทุกปี แต่รอเพิ่นยาวนี่อีกโดน ท่วมหัวตัดลำสองลำก็ แกงได้หม้อหนึ่งพู้นล่ะพี่น้องจ้ะ นี่ ได้หลายละมันก็สิตัดมันออกมานี่ตัดใบมันออก นี่ลำเพิ่นก็เอาเท่านี้ก็พอแล้วพี่น้องนี่ บ่คันใหญ่ๆเนาะซุมนี้ก็แม่นเบิดนี่ เห็นบ่ ตะปาบอนเพิ่นนี่ เห็นบ่จ๊ะ นี่ ตัดออกสิพี่น้อง ข้อยสิปอกเมียพร้อมไปฮอดบ้านข้อยสิได้ เฮ็ดกินเลยนี่ ปอกจั่งซี้ล่ะพี่น้องมันยังอ่อนๆอยู่เนาะ หรือเราสิลวกกินนึ่งกินก็แล้วแต่เราผู้มักเนาะ ไปฮอดก็ตัดเลยตัดแกง กินเพิ่นคล้ายๆพลูนะพี่น้องกินให้เพิ่นนี่ สำหรับข้อยเด้อ เวลาแกงแล้วมันแซ่บเนาะ ข้อยไปแกงปีหนึ่งตั้งสองสามเที่ยวเด้อข้อยมักกินคือกัน มักกินพวกผักแบบนี้ คันผู้ใดว่าเมลี่ เฮ็ดกินไปตะพึดตะพืออย่าสิเก็บนำเด้อจ้ะเด้ออันนี้เก็บ ตามศึกษามาตามตำราเด้อนี่ ลวกถิ่มจากน้ำนึงแล้ว ก็แกงเลยลวกลวกคือกันนะต้องผักอีหยังก็สร้างข่อยเก็บจากป่าไปข่อยสิลวกซะก่อนนี่พี่น้องข่อยจังแกง ผักนะ เดี๋ยวเห็นบ่พี่น้องเป็นมืดๆบ่ฮึ เห็นอยู่ดอกเนาะ ขอคิดพอแล้วพี่น้องก็มาตอบคำถาม FC มันอันคอมเมนต์ว่า ยายเจ้าใส่วิกบอกว่าซั่นผมเจ้านะว่าซั่นอันบ่แม่นเด้อยายน่ะผมเป็นคนผมดกดกคันมันปล่อยลงเป็นอุยุอาญะผมนะ ยายบ่ได้ใส่วิก ผมแท้นี่แหละบ่แม่นผมปลอมดอก <laughs> เขาว่าแต่สิคิดพ้อ บ่ได้ใส่วิกผมแท้ เป็นคนผมดกดก ผมแท้นี่แหละ อากาศก็คือบ่ดีปานใดดอกมื้อนี้ครึ้มๆพี่น้องจ้ะ แกงแซ่บเด้พี่น้อง เพิ่นสิมีอีกต้นอันนึงคล้ายๆกันจั่งซี้แหละหั้นบ่แม่นบอนก็กินได้ต้นอันนั้น แต่คนจะเขาเจ้ามักสิมักกดเอาหัวเพิ่น ไป เฮ็ดพวกแกงพวกซุปอิหยังพวกฝรั่งนะเขาก็ลืมชื่อเพิ่นแล้วล่ะต้นอันนั้นนะคล้ายๆกันนี่แหละ อันนี้เพิ่นมีชื่ออิหยังคะคะนี่แหละขึ้นต้นเขาก็ลืม คะอิหยังนี่แหละเขาก็ลืมพี่น้องจ๋าเขาลืมเอาหนังสือมาพร้อมมื้อนี้ มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพื่อความมั่นใจ ไปก็ไปตัดเครื่องตัดเครื่องเขาก็ ลวกซะก่อนต้มซะก่อนเหมือนเขาจะเอามาปรุงอาหาร แกงคือจั่งแกงบอนบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง กินบ่อึดบ่อยากช่วงนี้พี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy จ้า ขอบคุณทุกน้ำใจทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณ FC สุผู้สุคนเด้อ ที่บ่ถิ่มบ่ปา Melly Happy พี่น้องให้กำลังใจกันมาตลอด ขอ FC สุผู้สุคนสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาเก็บได้ให้ได้ความขอยให้มีเด้อพี่น้อง <laughs> อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน Melly Happy ก็สิเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องมีหยังลงก็ลงไป ใช้ชีวิต ต่างแดน เบิ่งวิถีชีวิตอยู่ต่างแดน ใช้ชีวิต เป็นจั่งใดมาจั่งใดก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆพี่น้อง ตัดอีกต้นก่อน ตั้งใจมาเอานี่เด้พี่น้องมื้อนี้นะ ตั้งใจมาเอาบอนหวานฝรั่งนี่แหละ ลวกกินกับแจ่วก็ได้บ่อยากแกงก็ลวกก็ได้พี่น้องจ้ะ เราอยากแกงก็ แกงอยากลวกก็ลวกกินกับป่น กับแจ่วไปซั่นแหละ ได้นะพี่น้องนี่ แกงได้ถ้วยหนึ่ง เป็นลักษณะนี้พี่น้อง บอนหวานฝรั่ง อีกจักหน่อยนะ ยุบลงก็ได้หน่อยๆนึงเด้อพี่น้อง ยุบลงก็ได้น้อยๆนึงนี่ เอออุ้ยดาดอีกแล้วนี่ อันนั้น หมามุ้ย หมักตำแย่ ฝรั่งพี่น้อง ลอกไปพร้อมโลดไปฮอดบ้านกัน เฮ็ดกินโลด เปียกเพิ่นก็ทิ่มไว้นี่แหละ หลอกเพิ่น พอแล้วบัดนี้ ไปแกง บ่แกงก็ต้มกินกับแจ่วเท่านั้นล่ะเนาะ บอนหวานฝรั่งข้อยเอิ้นบอนหวานฝรั่งหั้นล่ะพี่น้องเพิ่นสิมีชื่อภาษาเยอรมันอยู่ดอก ข้อยลืมเอาหนังสือมานำพี่น้อง แต่แม่นลำเพิ่นสูงหิประมาณพุ่นละพุ่นน่ะได้ฮอด3 เมตรพุ่นนี้พี่น้องนี่ยาวอีหลีนี่นะต้นอันนี้นะ ยาวยาว ใบใหญ่กว่านี้อีก เพิ่นสิมีต้นหนึ่งอีกคล้ายๆกันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ต้นซ้ำนี่ล่ะสุดใหญ่น่ะ คล้ายๆกัน อันต้นหยังบ่ล่ะข้อยก็ลืมชื่อเพิ่น ก็กินได้อันนั้น แต่ว่าเขาเจ้าสิก้นเอาหัวมันเนาะ อันนี้มันเป็นบอน พอแล้วพี่น้องนี่ แกง กินผู้เดียวดอก นี่ เป็นจั่งซี้ล่ะนี่พี่น้องจ้านี่ บอนหวานฝรั่งจ้ะ นี่คือบอนหวานฝรั่ง แกงแซ่บ หญ้าตั๊กแตนพี่น้อง หัวแต่สิขึ้น หัวแต่สิขึ้นต้นน้อยๆหนึ่งนะ ถ่ายสู่เบิ่ง หญ้าตั๊กแตน มาแต่เก็บบอนหวานพี่น้อง ย่างผ่านเข้ามาในป่านี่ มาเห็นหญ้าอันนี้ แก่แล้ว หลายโพด ถ่ายสู่เบิ่งพี่น้องค่ะ บ่เก็บหลาย เก็บเอาสองสามยอด หัวแต่สิขึ้น อยู่นำทุ่งนา หญ้าเอ็นยืดก็งามงาม ไปเก็บเอาบ่งามๆพุ้น ไปเฮ็ดหญ้านางก็ได้ แกงกินก็ได้จ้ะ เฮ้ย แล้วมึงยอดนี่คืองามแท้นี่ งาม เก็บเอาหญ้าเอ็นยืดตัวผู้ก่อนพี่น้องจ้ะ มาเลาะป่าเลาะทุ่งนี่พลาดบ่ได้นี่นี่ เขาเจ้าว่าเขาเจ้าไปโยงเฮ็ดหญ้านางแม่นอยู่เด้อ เขาก็โยงคือกันลางเทื่อ แต่ว่าข้อยเอา ส่วนมากข้อยจะไปแกงพี่น้อง งามคักเนาะ มันก็แม่น เอ็นยืดตัวผู้ ผู้ตัวเมียเขาก็กินเบิดพี่น้องจ้ะ งามคักเนาะ เขียวอุ้มทุ่มอยู่ ข้อยมักเอาไปแกงอ่อมตัวพี่น้อง ขมๆ อำลำ โอ้ ตะฮักแต่หอยนี่แม่ ขมอำลำพุ้นน่ะ งามคัก เก็บเอาก่อน งามอยู่กลางเดิ่นพร้อม งามคักเนาะ หลายหลายพี่น้อง เอ็นยืด อย่ามองข้ามเด้อพี่น้องจ้ะ กินได้จ้ะ แกงอ่อมก็ได้ แล้วแต่ผู้มัก ขมอำลำ คักพอแล้วพี่น้อง บ่เอาหลายดอก แล้วเบิ่งผักกอนี่งามคักงามแน่พี่น้องจ้ะ หันบ่เก็บดอกจ้ะถ่ายสู่บ่งามคักเนาะ ผักกาดนาก่อนพี่น้อง กินแซ่บพี่นี่ มันเป็นน้ำนม กาดนา แล้วแต่ผู้สิเอิ้นเนาะพี่น้องจ้ะ <laughs> ออกบ่หลาย ถอนเอาเลย บ่ได้เอามีดตัดเอาเนาะ ยังบ่เป็นยอดอยู่พี่น้องมีต้น เป็นกออยู่บ่ได้เป็นยอดหักเปาะเปาะเปาะนะ หัวแต่สิออกพี่น้องจ๋า เลาะไปเลาะมา ได้อยู่ต้นละพี่น้องมันต้นน้อยเนาะ เลาะไปเลาะมาก็ได้กินอยู่ ดึงเอาโลด พอขมๆอำลำจักหน่อยนะพี่น้อง สะเดาขึ้นเอาเก็บก่อนพี่น้อง กำลังพอดีกิน ออกยอดอ่อนๆพอดีพอดี มาเด้อพี่น้องเก็บดอกสะเดา บนดอกสะเดาดอกยอดสะเดา มันหาแต่สิออกเนาะ ไปลวก ตุปุติปิ อากาศดีดีพี่น้องฮะย่าง เก็บผักสะเดา กำลังออกยอดอ่อนๆ สะเดาฝรั่งพี่น้องจ้ะ <laughs> เก็บสะเดาฝรั่ง นี่งาม ขมขมนี่พี่น้องขมเหมือนกันแล้วกับสะเดาบ้านเฮานี่ ผู้บ่มักอันขมน่ะกินบ่ได้เด้นี่ <laughs> ต้องผู้มักขมขมยังกินได้พี่น้อง ขมอีพ่ออีแม่ได้พี่น้องดอกอันสะเดาเพิ่นสิมีจังซี่ล่ะนี่ กีบเพิ่นสามกีบนี่สามสี่กีบนี่นะจังซี่นะสังเกตมันง่ายๆแล้วต้นเพิ่นก็สิเป็นกาบๆตัวพี่น้องมันต้นใหญ่นะ เป็นกาบๆเป็นกาบนะ บ้านเฮาเอิ้นกาบบ่ เป็นกาบๆเกล็ดๆต้นใหญ่ๆเพิ่นนะ เก็บ กินกับ ลาบก็แซ่บที่สะเดาบ้านเฮาแหละขมอำลำ ใบใหญ่เพิ่นแก่แล้วเขียวๆ อากาศดีดีพี่น้องย่างหาผักเล่น เก็บผักเก็บหญ้าไป เลิกจากเวียกจากงานแล้วก็ <laughs> เดินสายหาเก็บผักตัวบ้านนี่พี่น้อง <laughs> กิจวัตรประจำวัน มีงานอดิเรกของอัน ยายเม่พี่น้องงานประจำเฮาก็มีเนาะ งานอดิเรกของเฮา เก็บต้นนี่ก็พอแล้วมั้งนี่ งานอดิเรก สะเดาป่า ถ่ายบรรยากาศทงไฮ่ทงนาสู่เบิ่งพี่น้อง เขาซาลีเขียวไปเบิดพี่น้อง แดดออกแล้วเด้ฮ้อนเข้าหน้าฮ้อนแล้วเนาะพี่น้อง ทงไฮ่ทงนานี่เขาซาลีเขาเจ้านี่ เบิ่งจั่งซี้แล้วโอ้ยคิดฮอดบ้านคิดฮอดเมียงพี่น้องจ้าคิดฮอดบ้านเฮาเนาะอยู่ทงไฮ่ทงนาจั่งซี้แล้ว ยืนจม <laughs> สู่พี่น้องฟัง เขาเจ้าปลูกกัน อันผักพี่น้องจ้าเขาเจ้าใส่รถปลูกได้ผักอันนี้นะ เขาเจ้าใส่รถปลูกต้นผักอันอีหยังก็ ยังบ่เห็นชัดนะพี่น้องยังบ่รู้ว่าเป็นคือถั่วเละนี่แหละแต่มีหยัง ต้นน้อยอยู่ นะ เขาเจ้าปลูกหลายพี่น้องจ้าถ่ายสู่เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดสวนแถวนี้ ก็สิลัดเขาไปบ้านซั่นหาเก็บผักทางนี้เบิ่งกันค่าได้พี่น้องไปตามไปเบิ่งนำกันอีกจ้ะ ทางนี้เป็นแม่นอัน เขาพี่น้องจ้ะ งามคักเนาะ เห็นเขียวจังสิก็คิดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้อง <laughs> เขาซาลี่เพิ่น อันทางนี้เขาเจ้าเฮ็ดอันสวนเขาซาลี่สวนผัก ทางนี้นะ ไกลจากบ้านข่อยด้วยพี่น้องมันก็สิลัดลงไปพู้นล่ะ ลงอันทางพู้นล่ะนี่ลัดขึ้นไปนี่กับเขาบ้านแล้วพี่น้องไปเบิ่งผักอยู่หั่นก่อนว่าสิได้บ่ สิมีบ่สิทันได้ออกไป ออกจากป่าพุ่นมาเข้าป่านี่บัดนี้ <laughs> นี่พี่น้อง กินได้นี่จังซี่พี่น้องนี่อ่อนๆนี่ หญ้าหางม้านี่จะอ่อนๆนี่พี่น้องจ้านี่ อันนี้น้อยสิ มันแก่แล้วล่ะ มันอ่อนดอกแก่แล้วล่ะ จับเบิ่งแล้วแข็งๆ <laughs> บ่อ่อนแล้วแก่แล้ว นี่แหล้วทางนี่หน้าฮ้อนเขาเจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนสิแล้วพี่น้อง สวนนี่เป็นร้อยๆไร่หมดแล้วนี่สวนผักเขาเจ้า ไปสู่เบิ่งอีกพี่น้องจ้าหน้าฮ้อนเขาเจ้าก็เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังสิแหล้วคือบ้านเฮาล่ะพี่น้อง สวนผักสวนหญ้าไปซั่นแหล้ว <laughs> หน้าฮ้อน บ่อึดล่ะสวนผักสวนหญ้าเขาเจ้าแล้วก็ ลงข้าวโพดลงหัวน้ำตาลอีกแล้วนี่จักหน่อยนี่ แล้วเบิ่งข่อยมาพ้อจุ่มนี่พี่น้องจ้านี่ นี่ นี่อ่อนคักอ่อนแน่พี่น้อง <laughs> เก็บออกก่อน เฮ้ยหัวตะสิออก เพิ่งจะออกพี่น้องนี่อ่อนๆก็สิกินได้นี่ กินครั้งเดียวติดใจเลยพี่น้องกินเที่ยวเดียวติดใจเลยยายแม่ นี่ กินได้ยี่ดอกนี่ซ้ำนี่นะ มันอ่อนอยู่ ออกละเล็กละน้อย เอาดูอวบนี่ อักเปาะเปาะ <laughs> ไปลวก นี่พันธุ์อันสีน้ำตาลเนาะ เก็บผักทุกผักที่กินได้ บ่ใส่ฮอดถุงมือ คร้านใส่พี่น้องจ้ะ <laughs> งามยอดอวบๆเนาะ เก็บเอาแก่โพดเลย อากาศก็ดีดีพี่น้อง หาเลาะป่าเลาะดงตัวบ้านนี่ นั่งอยู่แตะเฮียนเบิ่งแตะคลิป นานค่ำนานมืดเฮามาจังสิก็จังมืดไว้นี่พี่น้องเบิดเวลาไวไวใกล้สิได้ไปเฮ็ดงานอีกแล้วพุ่นน่ะ คันเฮามาจังสินะ งามบ่พี่น้อง เลยสิหัก <laughs> เพิ่นแฮงอันนั้นเปาะเปาะเปาะเด้นี่ นี่หลายเติบ พุ่นนะ คือสิพอแล้วล่ะคันบ่พองามๆอีกพี่น้องคันพองามๆอีกก็บ่แน่อาจสิเก็บอีกเนาะ อ่อนซ้อนไว้พุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง แดดแอมแซมพุ่น ตำลึงป่าอ่อนซ้อนเพิ่นฮกดีเนาะ ตำลึงฝรั่ง